ไรภูมิที่ท่านแสดงถึงเรื่องภูมิสามคือว่าตามลงไปกว่ามนุษย์เข<ค><อ>าเรียกว่าสัตว์ดเดรฉานเปรตอลสุรกายนี่เรียกว่าภูมิหนึ่งมนุษย์จะเป็นภูมิ อันหนึง่งมนุษย์ทุกชาติทุกภาษาเป็นภูมิหน,นึง่งสูงขึ้นไปกว่าเทพขูุเทพพดาเป็นภูมิหน,นึง่งไดภูมิคือภูมิสามที่ท่านแ่่เมื่อตั้งกรุงสุขโขทัยเจริญอยู่ดัวเรื่อง ในแจงใจภูมิคือพระเจ้าฤกษ์พระไอพระเจ้าฤกษ์ไทยแต่ครั้งนั้นท่านแต่งทั้งกล่าวทั้งเรื่องนรกที่อยู่นั้นตรงนั้นตรงนั้นเกิดตรงนั้นเป็นนั้นนั้นอะไรต่างๆอย่างแม่น้ำอาจีรวดีเป็นแปลของนรกเป็นช่องของนรก แม่น่ามาจีตวดีแปว่ามันร้อนก็นเลยอธิบายว่าเกิดที่ช่องฟองนรกที่พุ่งขึ้นมาพูดถึงเนี่ยภูเขา,าต่างๆที่เกิดของภูเขามากมายหลายอย่างหลายประการ พูดถึงเรื่องชุมปูทวีปภุพเวิเทหาชีพมระพยาทิวกรทุกูดอนรุทวีปในมนุษย์ของเรามีสามทวีปพูดถึงเรื่องสวรรค์ก็มีหลายอย่างหลายประการกล่าวถึงเรื่องต้นไม้ปฏิกรชชาตเป็นต้นไม้ที่ปริบอิน ไปจำอยู่เป็นสมบัติของตระอินนั่งกล่าวยืดยาวกว,วา้างขวางอันนี้จะกล่าวใส่ภูมิของคนเราที่มีภูมิสามจิตใจอันใดของมนุษย์ที่มันเร็วสามที่สุด เดือดร้อนที่สุดต่ำช้าที่สุดความกโกรธความโลภความลงโดยไม่มีสติเขาผายเขาผานจิตใจของคนอยู่ทุกขณะหรือเป็นบางครั้งบางสาวเกิดขึ้นมาแล้วเผาสาน ให้เดือดร้อนลำขาดไม่สบายใจอันนั้นน่ะเรียกว่าทุกขติสัตว์ที่มีความเดือดร้อนอย่างนั้นเรียกว่าทุกขติสุขสบาย อยู่ตลอดกาลเวลาเป็นมนุษย์แต่ว่าใจเป็นสัตว์เนราจชานหาลบลักชกขโมยสิ่งของช่องช่อชกชิงนุ่งเลยช่อชิงวิ่งราวหลอกลวงหากินและประการต,ต่าง มันไม่เรียกว่าทุกขติเพราะคนผู้นี้แหละมันจะไปเกิดทุกขติก็เพราะเหตุทำความชั่วนั่นแหละที่เป็นสัตว์สาราสิ่งที่ว่าเป็นกระจกนรกอวีจีเพราะจิตอันนี้แหละมันก่อขึ้นแต่เบื้องต้น ตั้งขึ้นในเบื้องตน้นที่คนเรานี่แหละเป็นเหตุไปก่อนตายแล้วมีหวังเลยได้ไปรุกปุปติคนเรานั่นเป็นคนดีๆอยู่แต่ใจนั้นเร็วสาม เป็นสัตว์เป็นเปรตอสุรกายท่านเรียกว่ามนุษย์สติมนุษย์สติไรชาโนมนุษย์จะเปรตโตมนุษย์นรกโกเป็นมนุษย์แต่เป็นสติไรชาเป็นเปรตเป็นอสุรกายมนุษย์เป็นภูมิต่ำ มนุษย์ของคนเราสร้างขึ้นมาให้เกิดมีในตัวของตนภูมิของมนุษย์ทานี่อย่ามนุษย์ธรรมดาสามัญมีความโอบอ้อมอารีสงเคาะสงหาซึ่งกันและกัน ความพันสั้นยาวให้อภัยซึ่งกันและกันไม่ถือเกลียดถือโกรธมันเกิดขึ้นมาโกรธขึ้นมาก็ระงับไว้ไห้แสดงปฏิจิยาการต่างๆนั่นเรียกว่ามนุษย์ภูมิของมนุษย์ ภูมิของมนุษย์แท้เรียกมนุษย์ะะํำอะไรที่เรียกมนุษย์ะะํำต้องมีสินห้าต้องมีสินแปเป็นการเวลาตามการเวลาทั้นนี้คอยใหญ่นานอธิบายไว้ตีย่อออกไปก็คือว่า สงเคราะห์สงหามีเมตตาฟานอีกเป็นดูซึ่งกันและกันให้อภัยซึ่งกันและกันมตียอยออกไปมนุษย์มนุษย์โสเป็นมนุษย์โดยแท้มนุษย์สเทโว เป็นมนุษย์แต่เป็นเทวดาเป็นเทวบุตรคือมีหิริโอตบปะน้าอายตบากเกรงกลัวตวบากมีความาอายเท่านั้นนะ่ะมีความกลัวเท่านั้นน่ะมดเลยครอบเป็หมดเลย,เน,เลยน้าอายบาปกลัวบากเขาไม่ทำบาปเล ่วนความดีทั้งคว,มวงมมดตีย่อยนอกกว่านั้นอีกนักในทวนถ้าอายบาปกลัวบาปเนี่มันจะโกรธให้แก่คนแก่บคุคคลใดก็นนกตามละอายความโกรธอย่างนั้นมันเกลียดเขาก็ละอายความเกลียดอย่งนั้น ความกลัวอะไความกลัววาเกลียดอะไรความกลัวความอายนั้นเป็นเหตุให้ระงับได้มนุษย์ธรรมดาต้องระงับได้โดยอาการอย่างนี้ถ้าเป็นเทวดาแล้วมีความอินดูมีฮิเอตปา,าแล้วจะมีความอินดูจะโกรธใครก็ไม่สามารถโกรธ เดยเอ็นดูคนนั้นจะเกียดใครก็ไม่สามารถเกลียดตงสารคนนั้นสัตว์นั้นและสิ่งนั้นน,นมนุษย์อย่างนี้เรียกว่ามนุษย์เทวูสามภพสามภูมิ เกิดจากมนุษย์คนเดียวนับเกิดเป็นมนุษย์นี่ได้ชื่อว่าคมิของมนุษย์ได้ชื่อว่าสูงสุดได้ชื่อว่าต่ำสุดทำดีก็ได้สูงถึงเทวบุตรเทวดาหรือสามารถจะทำให้อินเป็นพรมก็ได้สามารถทำให้บริสุทธิ์บทจนถึงว่าผลนิพพานก็ได้ เร็วสามทีสุดก็มนุษย์นี่แหละทำชั่วช้าเร็วสามทีสุดเป็นมนุษย์แล้วจะกลับทำชั่วจนเหลือที่จะเป็นมนุษย์น่าสงสารมนุษย์คนเรา เป็นมนุษย์แล้วดีผู้กุศสนพันบุญให้เกิดเป็นมนุษย์สมบูรณ์บริบูรทุกสิ่งทุกอย่างตลอดจนอวัยวะทุกชิ้นทุกส่วนแต่ตนเองไม่รู้จักเรื่องของมนุษย์ มนุษย์จะทำเนี่ยให้เสื่อมสามเลวสามลงไปเป็นสติระชาเต๋อสุรกายแต่ยังไม่ทันแต่ยังไม่ทันตายป็นมนุษย์อยู่ดีๆเนี่ยทำตัวเป็นเลวสามลงไปเป็นสติระชาเป็นเต็อสุรกายจึงน่าต้องสารมาก เพราะฉะนั้นเราควรพิจารณาตัวของเราทุกวันทุกวันเราอยู่ในภูมิใดมากกว่าเพื่อนอยู่ในภูมิภูมิสัตเจตฉานเตระสุรกายหรืออยู่ในภูมิมนุษย์หรืออยู่ในภูมิเทวบุตรเทวดามากกว่า ในขณะที่ยรงยังมีชีวิตอยู่นี่รีบเร่งตรวจกลาพิจารณาตัวเจ้ยเราชอบเป็นมนุษย์เป็นเทบวตรเป็นเทวดายินพงให้สูงขึ้นโดยลำดับไม่ใช่ชอบต่ำเป็นมนุษย์แล้ว อยากจะดีขึ้นไปคือคนเราโดยส่วนมากอยากจะให้มนุษย์เราเป็นคนดีความดีนี่คือความสุขเนเลยใครก็อยากจะได้สุขยิงย่งๆไปทั้งนั้นน่ะไม่มีใครอยากจะได้ทุกข์หรอกคือความดีเนี่ย แต่คนก็ไม่กระทำความดีโคหก,หกหลอกลวงคนเอกความดีแทนที่จะทำให้มันเจริญองอกงามขึ้นในตัวของตนกลับไปทำาคนชั่วอยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่ไะ้อยู่ไกลที่ไหนหรอกน่ารบสวรรค์อยู่ตรงนี้แหละตัวใจของเราเนี่ยแหละ เราอยากจะทำดีจะไปโกหกตนสิ่งใดไม่ดีก็จงละเทีย่ยสิ่งใดดีก็จงรักษาไว้ให้มันเจริญองอกงามจึงจะเป็นมนุษย์อันวิเศษสูงสุด สมกับที่เราอยากจะเป็นคนเป็นมนุษย์ไในมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปยากนักยากหนาที่จะได้เป็นมนุษย์เช่นน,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 นี้บุญกรรมส่งมาให้นำมาให้เป็นมนุษย์แล้วแสนยากที่สุด ท่านนุปมาเรียบมืนอนกันกับเต่าตัวหน,นึ่งเกิดอยู่ในแม่น้ำมาหาสมุทรขวงขวงใหญ่โตน้อยปีพันปีจะโผล่ขึ้นมาแอกน้อยลอยในทะเลน่ะ มันจะมันจะโผล่ขึ้นมาถูกแอกกันน้อยนักน้อยหนาช่องนิดเดียวแค่สองนี่ก็ไม่ได้ชั้นใหนมนุษย์ที่จะเกิดอกเป็นคนนี้เหมือนกับน,นั่นแหละอะไรมันมากไม่ใหญ่ตัวที่มันเกิดสัตจะได้าช้างก็น่าไม่ถวน หลายเพศหลายชนิดที่ชุดเป็นปลวกเป็นมดมันส่วนต่ำที่สุดส่วนสูงก็ามาก็ทำเป็นงวเป็นควายเป็นุ่นักเป็นเ็ดเป็นไก่เป็นชุก,กรลองดูที่อุกุกรน,น,นั่นเกิดมาอะไรกันแต่น้นจะได้เกิดมา เขาเลี้ยงให้อิ่มน้ำแชมลานสมูนดูบนะก็เลี้ยงเพื่อข่ากินเท่าน,ทนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้ะธรรมาเปลี่ยนมันก็คนขี้เกียจคนขี้เกียจน,นะน่ะ กินแล่นนอนเหมือนกระตูก่อนบ้านให้ประกอบภาวนาทำ功ียนอนเลย้วยบำรุงเนื้อหนังให้เติบโตขึ้นมาแล้วเข้าไปฆ่ากินเจ้าอนุปมาอย่างนะเหะนั้นคนเรานะมันยากที่จะเาเกมคน จากกำเนิดที่จะเกิดมันมากมายนับเป็นลนล้านมนุษย์มนุษย์นี่เป็นช่องเดียวขนาดที่มาเกิดเป็นมนุษย์จงรักษาตัวของตนเห็นจิตของตนทุกขณะเราทำอะไรอยู่เดียวนี้เราคิดอะไรอยู่เดียวนี้ เราพิจารณาอะไรอยู่เดี๋ยวนี้เห็นจินนตของตัวอยู่ทุงขนาดจึงจะรู้เรื่องของเราพ้าจิตมันเล็วที่สุดคิดโกรธคิดเกลียดคิดรักคิดชังคนน,คนั้นคนนี้พับเดียวไปแล้วหายแล้วไม่ทราบแบบ ุมจิจต,ตัวนี้จะอยู่ตลอดเวลาอุวม,มาเปรียบเหมือนกันเขาดักแย่คอยยู่ปากรูนั่นมันโผลขึ้นมาเวลาไ้นก็เห็นเวลานท่านั้นมันโผลขึ้นมาก็จับเอาอเลยจับที่มีอยู่ในรูก็ต้องเป็นเช่นั้น แต่หากเขาท่านพูดถึงอย่างเย่ยคำมันร้อนๆะน่ะมันอยู่ไม่ได้นานมันโผล่ขึ้นมามันวิ่งลงไปรูนะมันอยู่ในอยู่ปากรูนะ่ะคอยยื้ไปยืยวก็โผล่ขึ้นมาอีกทองคนเราม่อย่างไรกับนั่นอีกมันคอยได้จะออกนอกรูนอกทาง หากว่าเราทำมันกระดักแย่ก yeah. <Yeah. S 1> ็จะเห็นมันทุกขนาะมันคิดเกียดติคิดโกรธคิดรักคิดชังใครก็จะเห็นในขณะนั้นเ <Yeah. S 1> มื่อเห็นมันเช่นนี้แล้วจับตัวมันได้เลยทีเดียวมันก็จะอยู่ในบังคับของเราอยู่ใต้บนหนาาของเราเนื่อว่า ฝุกฝนอบรมมันได้มีใจไม่ใช่ของเราจะแล้วอบรม,มไม่ได้อบรมได้เมื่อไรจึงเป็นของเราอบรมตรงนี้แต่แรกก่อนจึงจะไม่เป็นสัตวจจะานเปรตอสุรกายจึงจะเป็นมนุษย์ สิงจะเป็นเทพบุตรเทวดาจะอุปมต่อไปได้ใครๆก็ต้องอบรมตรงใจนั่นแหละในอบรมที่อื่นหรกถ้าเราไม่อบรมก็มีใครอบรมตนต้องตนต้องรู้ใจของตอนเองคนอื่นจะไปรู้ใจของเราไม่ได้ นี่แหละสามพบสามภูมิอยู่ในที่เดียวเป็นได้ทั้งสามภูมิสามพมที่ท่านพูพ้เราคมวงหวงมากมายเนือวิสัยสที่เราจะตามไปรูป้ไปเห็นเมื่อเราเห็นตรงนี้ก็เลยจะเห็นพบเห็นภูมิของเราแล้วในตำนดานไม่ต้องไปกราบ เราก่าวเธอพูดถึงตรงนี้แล้วมดเรื่องพบสามภูมิสามอยู่ในนี้มดดมดเท่านั้นเอาละอาทิตยไป